สบายดีพี่น้อง
สวัสดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน
เฮ้ยน้องอ้นข่อยไปชื่อยังมาเนาะชูกินนี่เนาะ
ยังเหลือทงเดียว
อ้าวขายดีแท้
อืม
อ้าว
อีแม่นั่นบ่ซื้อมาให้ขอแต่เช้าพุ่น
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
อืมเจ้าเก่าเจ้าเดิม
เนี่ย
แล้วเขาก็บ่ได้โทรถามเจ้า
อ้าว
ซื้อมาเขาจันว่าให้
ลูกสาวเพิ่นสิมาได้มื้อนี้บ่
ดีใจอืมโอ้
ไปหับได้
มา
ไปไปหับได้บ่
ไปไป
อืมไปแล้วเอารถคนละคันไปนี่
เอาใจ ดันเอา โอเค
อืมอีหลายขี่รถบ่เก่ง
เอามันเป็นยัง
อืมบ่ได้เข้าในเมือง
เอ้า ฉันสั่ง
ในด่านนี่
นั่นชื่อคนละเส้นกัน มันไม่เข้าเส้นเมือง
มาพี่น้องกินตามอันนี้แล้วจังไป
ในเมื่อกัน ลักแปดน่ะรถหลายแท้บ่อนไดโนเสาร์บ่ทางแหว่
มันบ่แม่นยำเลยตอนนี้จักโมงเลย
ก็นำ นำคนกันไปเนี่ยแล้ว
อืม
คอยขี่ไปดีเลยแม่เออเขาก็ย่านตายคือกันมา
อืม
บายบางกลัวเลยเด้
อืม
เนาะ
มันหัวแรงกว่าแม่นหลุดหลาย
อ่ะ
สามสี่โมงเตรียมร้ายแหละ
จะไปเบิ่งงานไพ่ให้อ้นน้อยบ่
ไปที่มันยังบ่ไปชื่อไพ่
อืม
ยังบ่ไป
มันยังทาแป้งยังเต็มเบิดในหูดังอะนะ
อืม ไป
อยู่ในในหูมันเลย
แม่นบ่
เอ้า
มันมาจะใส่ซะมันเด้อพี่น้องเว้ย น้องอ้นท่วง
อืม ยุนแป้งอยู่ในในหูเลย
เออมันมาจะใช้นี่
ในหูยึดมันติดอยู่น้ำขนเลย
อืม แม่นบ่
อืม
ช่างว่าแค่นั้นแต่ว่าช่างเห็นเนาะอืม
อ้าวเห็นแล้วเจ้าเฮือเจ้าเนมกดกระเนมนะ
สงสัยยันขี้พุ่นนั่นปัดอันมันบ่ยัก ยังแม่นอยู่
อืม มักเล่นก็จนจากอันนั้นล่ะ
กุ้งยังไม่สด
สวยล่ะ
เนาะกุ้งบ่สดเนาะ
บ่ละบ่สดเลย บ่สดก็กิน
นี่ได้
ข่อยอัน ข่อยให้นางมนต์ซื้อหอยนางรมมากินหอยนางรม
แม่นบ่
คันเพิ่นสิเข้าตลาดให้ได้ก็โอนให้เพิ่นละสามร้อย ให้ลูกสาวเจ้าหิว เพิ่นก็นั่งหลังรถมาโทรบ่ติด กินแล้วเราออกไปเลยนะ
โอเค
ถ้ามาสิแวะซื้อเจ้าเบิ่งให้ข่อยหน่อยเด้อ เบิ่งดวงโชคชะตาให้ข่อยหน่อยเด้อ
ไผ่อยู่เฮือนก็มีเอาเอื้อยซื้อไม้ไป
บ่แวะเอาเนาะ
อืมอืมซื้อเห็นยัง
ได้อีดอกคาย
อืม
<laughs> มันจะคิว
น้องอ้นว่าคือบ่ถือมาอ้นหน่อยว่า ไปสิฮู้สิเจ้าอยากเบิ่งบ่ต้องแม่บ่ต้องลูกเบิ่งเพิ่นว่าขี้คร้านไปซื้ออยู่บ่จักนำใด
อืม
อืม
ขี่รถไปคราวเดียวคือไปอีกวันนะ
มัน กล้าบ่
อันหัวอันไปอยู่อีสาน ควรหมักขับรถออกไปข้างนอกว่ามันบอกไม่ใช่ควร
อาบน้ำ
อืม ก็มันเต็มเลยอยู่แต่ในเฮือนนะ มันในเฮือนครัวมันห่อนเด้
อืมเผ็ดบ่
เพชรบอก
อืม
เงินเดือนออกก่อนสิเลี้ยงหมูกระทะ
เฮ้ย
มากินเด้อ
อืม
กินอยู่เพื่อนผู้ใด หมูกระทะเดินผู้ใด
กินอยู่เพื่อนเฮาแล้วเฮาเลี้ยงเนาะ
โอ้ยพี่น้องเลย
เฮาเลี้ยงก็กินเพื่อนเฮาแหละ
บ่ได้ไปเลี้ยงอยู่ผู้ใดเพื่อน
เรื่องนี้แหละ
อันนั้นก็จะให้เมื่อกินพุ่นบางนี่จะกินอยู่นี่เอ้า
คัน คันกินพูดอาหารกัน
น่ะเมียเดียวบ่แม่อ่านกันได้แม่
อันนี้ก็ป้ามันเน่าซื่อๆนอกมา
เอ้ายังเลย
เออ
ฮะ กูบอกเอาให้หมูจ้ะ
เอาอีแม่โยนถิ่มละ
มึงกินหมู
โยนทิมแล้วมันเน่าแล้ว
คอยต้มไว้เลยแล้วเขาจะมันบูดอยู่ค่ะในขุด
โอ้ยอันนี้นี่
อืม
ให้ท้องหนึ่งก็เสียมาแกง
เอาไหม
ไม่เนี่ย
เฮาก็สิต้มแล้วก็สิซอยซอยแล้วก็พัดใส่หมูเฮาว่ะ
คืออยากแกงมาใหม่ บ่เห็นรถน้องแกงมันแดงกระนาดแดงมากินน่ะแซ่บๆแกงใหม่
ทำไมนี่
แซ่บไหม
คอยสิต้มแล้วคอยสิซอยซอยแล้วคอยสิพัดให้ลูกคอยกินเขาว่ะ ว่าพัดใส่หมู
อืม
หมูบดนะ
รับเลยไปอีกหน่อยค่ะ
อืมยามเพิ่นแล้วยามนอนละนอน คนละแม็กเด้อพี่น้องเอื้อยกับแม็กหนึ่งน้องกับแม็กหนึ่ง พันแคะ แม่เราเอาผัวเตี่ยไปนั่นนี่ล่ะต้องโทษแม่ยายมอน
บ้าพ่อบอกว่าชูหันเตี้ยย้อนแม่ชูหันมันเตี้ยย้อนกู บ่ได้ อืม มาว่ากูเตี้ยได้เตี้ยก็กูรอเด้อเพิ่นว่าได้
บ่แม่ เจ้าว่าตะกี้เจ้าหักคนงามเนาะ
อืม
เจ้าคือเลือกผัวเตี่ย
เอากับกับคนเตี้ยมามักอีแม่เนาะ
ไม่ได้เลือกเลย
เอา
อืม
จนเราซื่อๆนี่แหละเอา
โยของว่า
อืม
เราก็ได้
สวยเลือกได้ห้าเอาหล่อๆอะไรอย่างงี้สูงๆหรอวะ
เฮ็ดอะไร
ต้นสงสารซื่อๆนี่แหละบ่ได้มักดอก
เตี้ยเพิ่นมามัก อีแม่อีได้ซะ
สงสารกับเน้นคนสูงแน่เจ้าก็ได้
คอยสิจับแล้วเขาคุกโคเขาจึงเอาแล้วนะ
อ้าว คารมอีพ่อเราม
เป็นแหีละ
คารมมันคุยผู้สาวนี่แม่นติด
คุณสิจับเพิ่นเอาเขาเองสิจับล่ะ
อีแม่เลยตกคารม
คอยเลยล้นแล้วคนสิต้นทหารน่ะเขารายงานเอาข่อยเรื่องมันล่ะ
อืม นี่นั่นบ่แม่
อืมคนสิต้นทหารเขาพอรายงานเอาข่อยนี่เอาเขาโหสิจับเพิ่นจะเอาไปขังอยู่ศูนย์นายพัน แต่มาถามเอาข่อย เขาสิจับข่อยเลย
คันเจ้าบ่มักเจ้าสิเอาบ่แม่เจ้าว่าเป็นบ้า
ข่อยไปต้นได้เงินเดือนมาแล้วให้ข่อยหมดเงินเดือนแล้วนะ
นี่ตัวนี้แหละ
แสดงว่า
เครื่องวัตถุพอกทุกพันก็ให้ข่อยหมด
อืม
ได้มาน่ะความดี
เออก่อนหน้านั้นน่ะเราจีบเจ้าตลอดอยู่ แม่นบ่
ความดีเงินเดือนน่ะบ่ได้ใช้เอามาให้ข่อย
อืม อ่าตัวนั้นแล้วมัดใจเลยอ่ะ
เป็นเครื่องวัตถุพอกวัตถุพันมาพริกปลาแดกแป้งนัวมายัง
เออ เออ แบบนั้นแล้ว
เสื้อผ้าหน้าแพรเขาเกกจ่ายให้ทหารน่ะนะแล้ว
อืม
ใจอ่อนแล้วบัดนี้
ก็มาให้ข่อย ไปต้นนั่นซะ
อ่า
ต้นความดี
อ่า เออแบบนั้นแหละอืม
พอจังเอาหนนะเรื่องมัน
เออ นั่นแหละอันนั้นแหละ
เอาก็เอาขอแล้วบัดพ่อม คนเสรีวีหัวแล้วว่าจะจะเอาไปเห็นยังแล้ววะ
เพราะเรา เรามีกิ้วผู้สาวมากใจ อืม
เปลี่ยนเงินธนาคารใหม่ๆเลย เอาก็ร้อยแปดสิบ แต่ดองสองพันกี่ถ้วยตัวหนึ่งข้ามบาทหนึ่ง
มันก็ฮอดแปดสิบ แม่ว่าแม่บอกคิงเกิดแปดสิบห้า เบิ้ลแปดสิบสาม
อายุเขาสิบเก้าปีเขาร้อยแปดสิบนะ
บ่หำเท่าไหร่
พอเจ้า พอเจ้าเศร้าเจ็ดปี
แม่บ่หำแปดเท่าไหร่
งานแปดหก
หำแปดหก บักไอ้น้อยแปด
แปดแปดแปดเก้าเก้าสิบเจ้า
แปดแปด เฮาพอดีหัวมนมันเนาะหนึ่งเก้าเก้าศูนย์แล้วนะเฮา
อืม
แม่เจ้าถิ่มบ่สบู่เจ้านะ
ลูกชายเจ้าไปนะ
เออตาแม่จะหาไปค่ะ
เจ้าถิ่มบ่
ตาแม่มันเอาไปเหรียญ
อีพ่อเราบ่ได้นี่ได้แม่ชูหา
อืมแม่จะแค่หลอบพี่น้องกันเบิดหรอ
เดี๋ยวสิเล่าให้ฟังแม่พี่น้องเอ้ย
เอาแม่เอาเอาเอา
เว้าพื้นอันอดีตคุณแม่กับคุณพ่อค่อย
เอาเอาเกรงใจเผื่อต่อรถ
นั่นบ่
อืมนี่ดิเบิด
คุณพ่อเขาก็ขี้ขี้อวดว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นดีผู้หนึงอีกได้ ผู้หัน
พ่อกันฮะ
อืม เพราะอันแม่มึงหันเพิ่นว่าเพิ่นกูจะเอาแม่มึงฮะเพิ่นว่า กูนั่นบ่ได้สนใจเลยได้อันผู้บ่าวเพิ่นอันหลายๆคนน่ะเพิ่นว่า กูพี่เขาถึงอันแม่มึง คนอื่นเขาบ่ได้เพิ่นว่า
เพิ่นว่าว่า
อืม
เพิ่นว่าจังซี่ได้แม่มึงอ่ะบ่
แม่นได อืม อ่า
กูหานอนถ่าอยู่บนนอนพี่เพิ่นออกไปล้มผู้บ่าวซื้อกูเลยอยากหัวสิตายเพิ่นว่า
อืม นั่นแล้ว อืมกูไปสิสะอ้อนยังเด้พวกข้างนอกเอาไปว่า
อืม กูละค้าเข่าค้าควายห่าง
กูอยู่ในพี่เพิ่นว่า
ค้าควายห่างถ่าอยู่เพิ่นว่า
จะเป็นว่าเอาหน้าตัวเองสินะ
อืม
เออเพิ่นก็นั่งจีบผู้บ่าวแหล้วอยู่นอกผู้
เออนั่นนั่นนั่นได้ กูกูไปสิสะอ้อนเสียงเด้เนี่ยนะนะเพิ่นว่าได้กูพี่เป็นเจ้าของเพิ่นว่า
ผู้ใดสิกล้ามาหลินน้ำข่อยบ่มีแล้วทหารในค่ายนะ
อืม
เขาบ่กล้ามาลงข่อย
เอาแล้วบอกให้ฟัง
เขาจะล้มข่อยสิตายเขาบ่กล้าเขาย่านอาวข่อย
ทางใดอันลำกับทางนั้นม่วนนะเราบ่เห็นเนาะ
อืม คุณพ่อก็ว่าคุณพ่อ
แต่พอเจ้ายังบ่ได้กล้าขึ้นไปดินน้ำข่อยจนข่อยมาเอาเขาอัตตาพี่จังกล้าเว้านำ เขาหมดกินแหละเพิ่นเป็นผู้จ่ายเขาเด้เขาเอาโหอัตตาน่ะหมดเขาแล้วมาเอาน้ำเพิ่น
อืม
อืม
เพิ่นสิกล้าไปดินน้ำข่อยบ่เพิ่นย่านอาวข่อยคือหยังนะ อาวข่อยเป็นขนาดกองเนาะ
กูบ่าวบ่คุยแม่เชียวกูกูบ่ได้เงินเลยกูหัน
กล้า มีใครกล้านะทหารในค่ายนะมีใครกล้ามาเล่นลูกทานร้านเธอ
เข้า ในครอบครัวอันแม่ของทูได้เรียบร้อยเพิ่นว่ากูเข้าง่ายออกง่ายเพิ่นว่า
อืมอ่า
ได้คุณพ่อข่อยนะ
อีแม่พี่น้อง
อืมคนอื่นนะก็ก้อย
อี
เอาไปเลย
อีพ่อแล้วว่า
อืม
อืมโก้ยแม่มึงเหรอบ่
อืม อืม
กูดีดนิ้วข้าวเดียวก็ได้แล้วแม่มึงนะว่า
อืม
ว่าสิได้แม่
อืม
ผัวเจ้านะ
อืม
เราพี่บ้ามันน่ะ
กูดีดนิ้วข้าวเดียวกันแล้วแม่มึงนะเพิ่นว่า
พี่บ้ามันน่ะแหละ ว่าจะได้ขึ้นไปเหยียบก้นเฮือน
มันขี้โม้คน
เจ้าเขาย่านอ้าวเจ้าให้ เขากล้าไป
เอาคลิปนี่ก็เว้านัวหัวมวนเรื่องอดีตคุณแม่พี่น้องเอ้ยลาไปก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า
อืม บายพี่น้อง
ตักน้ำตักยังมีแต่ทหารตักมาให้อาบ
อืม
ข่อยนะอ้าวเขาจะได้เห็ด